อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หรรษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหนเก่งกาจจงใจพระครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องว่า พระถังซัมจั๋งเดินทางมาประเทศอินเดียเมื่อไหร่ พระถังซัมจั๋งได้เริ่มมาศึกษาคัมภีร์ พระไตรปิฎกนะครับเมื่อปีพ.ศ. 1175แล้วครับนะฮะหลังพระพุทธโฆษะนะฮะ3 ปี และได้ปรับแก้ไข พระไตรปิฎกจากการบันทึกของพระอานนท์เป็นหลัก หลังจบการศึกษาแล้วก็เขียนคัมภีร์ศาสตร์พระไตรปิฎกแล้ว พระถังซัมจั๋งยังจาริกไปตามสังเวชนียสถานเวลาเดินทางไปกลับทั้งหมด19 ปีครับ คำสอนของมหายานจึงสั้น ง่ายกระชับ ส่วนพุทธ สายเถรวาทจากลังกาในไทยนะครับ อันนั้นเข้ามาสมัยยุคศรีวิชัย เริ่มที่สุราษฎร์ธานี และอีกสมัยมากับพ่อค้าอินเดียในยุคสมัยอู่ทองจนล่าสุดนะครับยุคสุโขทัย จึงนิมนต์พระมาจากลังกาครับนะฮะ แล้วก็สถาปนาเป็นศาสนาประจำชาติ ร่วมกับพราหมณ์ในราชสำนัก ยุคสมัยรัชกาลที่ 4ที่ทรงผนวดอยู่นะครับ เห็นวัดปฏิบัติ ของพระสงฆ์แล้วนะครับ พระองค์ต้องแยกออกเป็นอีกนิกายครับ คือแบ่งจากมหานิกายเป็นธรรมยุต ถึงแม้ในอนาคตนะครับ จะก้าวเข้าสู่ยุค New Normal นะครับนะฮะเราก็ยังเน้นแต่เรื่องอภินิหารทางไสยศาสตร์นะครับสายมูเตลูนะครับนะฮะ วันนี้นะครับขอเสนอเมนูกุ้งสะดุ้งสูตรก๊กกง ตามผมไปในครัวเลยครับ ครับวันนี้เราจะเสนอเมนูนะครับ กุ้งสะดุ้ง แปลกไหมไม่แปลกนะแต่ว่ามันอร่อยครับนะแล้วก็ง่ายแล้วก็ทำไม่ยากครับนะเราจะต้องล้างกุ้งก่อนนี่คือสำคัญมากน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองนะครับผสมน้ำล้างกุ้งนี่ให้มันสะอาดนะครับเมนูนี้จะไม่อร่อยครับเพราะขาดความกรอบนะครับต้องใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับเดี๋ยวเรามาหมักกุ้งกันก่อนนะครับเอาพริกแกงนี่นะครับนะเอามาละลายซะก่อน โดยวิธีการนี้แหละครับนะฮะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับนะฮะ เราก็เอาสักประมาณครึ่งช้อนก็พอนะครับเพราะว่า กุ้งเรามันน้อยแล้วตามด้วยนี่ครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ก็เอาสักครึ่งช้อนก็พอนะครับนะฮะซอสขาดไม่ได้ครับนะฮะกลมกล่อม น้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับก็เอาสักครึ่งหนึ่งนะครับนะฮะพอดีพอดีคลุกเคล้าก่อนนะครับให้มันเข้ากันเอาน้ำลงไปละลายสักหน่อยครับนะมันจะแห้งไป ตอนนี้เราก็เอาน้ำตาลสักนิดนึงให้มันหวานนะครับนะฮะ ครับพอตอนนี้เราก็คลุกเคล้านะฮะเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะเอากุ้งนะครับนะฮะลงมา ตอนนี้เราก็จะผสมแป้งนะครับนะฮะแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับคือต้องการให้กุ้งนี่นะครับ มันเป็นตัวนำนะครับนะฮะมันจะได้ฉาบ พริกแกงให้มันอยู่กับกุ้งแล้วก็ทอดแล้วก็จะกรอบนะครับนะฮะ หมักไว้สัก5 นาทีนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาทอดครับครับนี่กระทะร้อนดีแล้วครับเราจะมีการทอดใบมะกรูดครับเหตุผลก็คือว่าพอเรากุ้งไปทอดปั๊บมันก็จะมีความหอมติดอยู่ที่กุ้งนะครับนะฮะ กินได้นะครับมันกรอบไปกินควบไปได้เลย ก็ได้ใบมะกรูดมาแล้วครับเราก็พักไว้นี่แหละครับนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ประกอบนะครับตอนนี้ก็จะมีการทอดกันละนะฮะ เราก็ลองดูก่อน ใจเย็นๆครับนะใจเย็นเพราะมันไม่มากนะฮะ พอมันสุกเราก็ช้อนกุ้งขึ้นเลยนะครับไม่ต้องให้มัน อยู่นานนะครับเดี๋ยวมันจะ ไหม้ครับนะฮะ ครับตอนนี้ก็จะถึงวิธีชิมกันนะครับ กุ้งสะดุ้งพริกแกงมันจะอร่อยแค่ไหน หลังอร่อยแซ่บเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี